私はずっと信じてた。あの日の私帰らない。あなたの優しさただの優柔不断。バイバイママの代わりなら他の誰かあったってよ。バイバイあなた思うほど私強いわけじゃない。もう会わないよ。これきりバイバイバイ。
สวัสดีครับเด็กๆนะครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับในวิชาพละศึกษานะครับหรือ PE Physical Education นะครับในรูปแบบการเรียนรู้ในระบบออนไลน์นะครับนะวันนี้มาสเตอร์ก็มีสาระดีๆมาฝากพวกเรานะครับใน EP ที่ 7 นะครับนะเพราะนั้น มาสเตอร์อยากให้เอา EP ที่ 1 2 และ 3 เนี่ยในรูปแบบของการ warm up อบอุ่นร่างกายนะครับและรูปแบบของการทำระเบียบแถวและ marching นะครับ มาสเตอร์อยากให้พวกเราฝึกทุกวันนะครับนะที่มีวิชาพละนะครับนะ ทำเสร็จแล้วเราค่อยมาทำกิจกรรมที่มาสเตอร์ ได้สอนในแต่ละ EP ให้เอามาทำควบคู่กันไปนะครับ นักเรียนจะได้เก่งนะครับเวลานักเรียนกลับเข้ามาสู่โรงเรียนเราแล้วเนี่ย มาสเตอร์ก็จะสอนรูปแบบเนี้ย ไปตลอดทุกคาบที่มีวิชาพละนะครับนะเพราะฉะนั้น มาสเตอร์อยากให้เราฝึกไปด้วย อบอุ่นร่างกายโดยการวิ่ง แล้วก็ warm up นะครับนะแล้วก็ระเบียบแถวแล้วก็ marching นะครับ สามสิ่งนี้นะครับสำคัญนะครับสำหรับพวกเรานะครับเพราะนั้นมาสเตอร์อยากให้พวกเราฝึกไปด้วยนะครับนะไม่ใช่ EP นี้ มาสเตอร์สอน EP นี้ มาเรียนรู้แค่ อันเดียวนะครับ ประโยชน์มันน้อยนะครับเพราะนั้นอยากให้เอา3อย่างนั้นนะมาทำก่อนแล้วถึงค่อยมาเรียนรู้ใน รูปแบบ ที่มาสเตอร์สอนต่อไปนะครับและเดี๋ยวนักเรียนจะเก่งเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับนะมาสเตอร์มี ศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ conversation นะครับในรูปแบบของ การ สนทนาภาษาอังกฤษระหว่าง เพื่อนหรือระหว่าง คุณพ่อคุณแม่กับพวกเรานะครับนะเป็นภาษาอังกฤษ มาสเตอร์เชื่อว่าหลายวิชาเนี่ย เขาก็จะทำแบบนี้นะครับ นะมาสเตอร์อยากให้เรียนรู้ไปด้วยนะครับนะ ภาษาอังกฤษต่อไปนะครับ อนาคตข้างหน้ามันใช้เยอะนะครับนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเรียนรู้ นักเรียนมีโอกาสได้เรียนรู้ นักเรียนต้องเรียนรู้เยอะๆ มาสเตอร์เนี่ยไม่มีโอกาสได้เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย มาสเตอร์เลยไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นนักเรียนมีโอกาสแล้ว นักเรียนควรจะทำ นะครับนะ ควรจะท่องเยอะๆ ควรจะจำเยอะๆ เราไปใช้ในชีวิตประจำวันเยอะๆนะครับ วันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาสเตอร์ จะลงให้ดูนะครับ
How to protect yourself from COVID-19. 1. Wear a face mask. 2. Wash your hands often. 3. Keep social distancing. 4. Always check body temperature. 5. Wipe your hands with alcohol gel. 6. Eat healthy and cooked food. 7. Do exercise.
เอาเป็นไงกันบ้างครับศัพท์ภาษาอังกฤษมาสเตอร์เชื่อว่าพวกเราเคยเรียนรู้มาแล้วนะครับ จากวิชาอื่นๆ หรือ teacher ภาษาอังกฤษที่เป็นต่างชาตินะครับ แล้วก็ teacher ประจำชั้นของพวกเรานะครับ แล้วก็ครูพิเศษที่สอนภาษาอังกฤษมาสเตอร์เชื่อว่าพวกเรา น่าจะทำได้ง่ายและจำได้ง่ายนะครับนะ ฝากไว้นะครับ มีโอกาสได้เรียนรู้แล้ว ควรจะทำ ควรจะตั้งใจเยอะๆนะครับนะ คุณพ่อคุณแม่เสียตังค์เรียนแล้ว เพราะนั้นเราต้องเอากลับไปให้เยอะๆที่สุดนะครับนะนะครับวันนี้มาในรูปแบบของ การสไลด์นะครับนะ การสไลด์ตัว เป็น รูปแบบสุดท้ายและ EP สุดท้ายแล้วนะครับนะมาสเตอร์จะเอา2อย่างเนี้ย เอามารวมกันนะครับนะ ใน EP ที่ 5 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ EP 5 จะเป็นการสไลด์ไปด้านข้างนะครับนะ EP ที่ 6 เป็นการสไลด์แบบฟันปลา วันนี้มาสเตอร์จะบทสรุปนะครับ เอา 2 อย่างมารวมกัน เพื่อให้เรียนได้ทำ และเกิดความสนุกสนานนะครับนะหรือคนไหนมีรูปแบบที่ คิดว่า มันทำได้แบบนี้ทำได้แบบนี้ทำได้นักเรียนเอามาตั้งเลยครับ เอาขวดน้ำที่มาสเตอร์เคย เอาให้ดูเอาเคยให้ เอามาใช้เนี่ยนักเรียนลองเอาไปตั้งเป็นรูปแบบของตัวเองบ้างนะครับ เผื่อบางคนทำได้ดีนะครับ อาจจะมีความสนุกกับมันและนักเรียนจะได้ฝึกเยอะๆนะครับนะ ฝากไว้นะครับ คิดรูปแบบไหนได้เอามาทำเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาย้อนดูในรูปแบบที่1ก่อนนะครับนะ รูปแบบที่1แล้วเดี๋ยวมาสเตอร์จะทำรูปแบบที่2ต่อเนื่องไปเลยนะครับนะ แต่ว่าเรายังไม่เอามาติดต่อกันนะครับทำไปทีละ1 step นะครับเรื่องของการสไลด์นะครับเดี๋ยวออกไปด้านข้างก่อนแล้วกลับมาที่เดิมนะครับนะ มาดูกัน นะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะมาทำบทสรุปเลยนะครับทำ2ตัวไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะนั้นมันจะเพิ่มความสนุกให้กับพวกเราเพิ่มความเหนื่อยให้กับพวกเรายิ่งเหนื่อย เราจะได้ ประโยชน์มากกว่า นะครับนะถ้าทำเยอะๆทำหลายๆรอบประโยชน์ก็จะยิ่งทวีคูณเข้าไปนะครับเพราะนั้นฝากไว้ด้วย อยากได้พลังเยอะอยากได้ความแรงเยอะต้องสร้างด้วยตัวเองนะครับ
You want me then? But easy come and easy go, and it wouldn't. So anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got me, no. Anytime I see, you let me know. But the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Hey, yeah, ra-da-da-da, 'cause I'm begging, begging you. Put your love in the hand out, baby. I'm begging, begging you.
นั่งอยู่เฉยเฉยยกมือยกไม้ก็ดี ออกแรงหน่อยสิ ขอเชิญมาขยับกันขยับบ่อยๆจะดีที่สุด อย่าหยุดเหยียดแข้งเหยียดขาที่เหยียดบ่อยๆอาจทำให้เรา เฉยชา งั้น มาขยับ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  ขยับกันหน่อยละพ่อแม่พี่น้องขยับกันหน่อยละปู่ป้าน้าอาขยับกันหน่อยละพ่อแม่พี่น้องขยับกันหน่อยละ ป้านาอา Up and down and up and down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Up and down and up and down. 1, 2, 3.
เป็นไงบ้างครับเด็กๆนะครับมาสเตอร์เชื่อว่า ไม่ยากเลยนะครับ เพิ่มความสนุกด้วยเพิ่มความเหนื่อยด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น คนไหนมีพื้นที่ฝึก เอาแบบแค่เนี้ยใกล้ๆง่ายๆนะครับนะ เอาไปลองทำดู นะครับ เผื่อคนไหนได้ดูในวิชาลายคาบหรือคาบที่มาสเตอร์สอน นักเรียนจำไว้ก่อน เดี๋ยวพอมีเวลาค่อยลงมาทำก็ได้นะครับนะ การออกกำลังกาย ไม่ว่าเวลาไหนก็แล้วแต่ให้ความแข็งแรงของพวกเราเสมอนะครับนะ เดี๋ยววันนี้มาสเตอร์ฝากหนึ่งเรื่องครับช่วงนี้อากาศนะครับ มัน เข้าสู่หน้าฝนแล้วเพราะนั้น หลายๆคนก็ รู้สึกว่าอากาศมันดีแล้ว อากาศเย็นลงแล้ว ก็จะไม่ค่อยระวังตัวในเรื่องของ สุขภาพของเรานะครับ เวลานอนนักเรียนพยายามห่มผ้าเยอะนะครับนะออกไปด้านนอกฝนตกเปียกเข้ามา สระผมด้วยนะครับนะ มันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับนะทางที่ดี ก็ไม่ควรออกจากบ้านเวลาฝนตกนะครับนะ เดี๋ยวโควิดหมด เราเชื่อว่ามันน่าจะเบาลงเพราะตอนนี้ คำสั่งล็อกดาวน์มาแล้ว หลายคนก็จะไม่ค่อยออกไปเจอใครด้านนอกเยอะๆแล้วเพราะนั้น น่าจะเบาบางลง แล้วเดี๋ยวเราอาจจะกลับมาเจอกัน ในการเรียนรู้แบบปกติทันทีนะครับเราจะเชื่อว่าหลายคนเบื่อ อยู่บ้านเบื่อพ่อแม่ก็เบื่อด้วยเบื่อที่ต้องดูแลเรานะครับนะเพราะนั้น อยากให้กลับมาเร็วๆนะครับมาสเตอร์ก็อยากจะสอนอยากจะเจอพวกเราแล้วจะได้ให้ความรู้แบบเต็มที่ซะหน่อยนะครับนะ แบบนี้ มันดูขัดๆไงไม่รู้ แต่ว่าเราต้องอดทนนะครับนะ เพราะนั้น ช่วยดูแลตัวเองคนรอบข้าง บอกใครได้บอกลองฝึกไปลองฝึกบอกพ่อแม่ ลองฝึกบอกน้องๆพี่ๆนะครับนะ อ่ะโอเคก่อนจากกันวันนี้ครับ มาสเตอร์ได้นำสาระดีๆมาฝากพวกเรานะครับ อยากแข็งแรงต้องทำเยอะๆนะครับกินอาหารให้ครบหลักนะครับ แล้วก็ ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะครับ มาสเตอร์เชื่อว่าหลายคน รู้เรื่องการป้องกันตัวเอง ให้ปลอดภัยจากโควิดแล้ว เอาไปทำทุกวันจำให้ได้และทำทุกวันนะครับแล้วเดี๋ยวมาสเตอร์จะ มีสาระดีมาฝากใน EP หน้านะครับนะเพราะนั้น ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย